เดี๋ยวยืนให้มันตรงก่อน สวัสดีทุกคนครับวันนี้ผมเดี๋ยว
A few moments later.
สวัสดีทุกคนกับผมแบงค์ช่อง Bankza Channel ปิ้งรีวิวผมวันนี้พบการรีวิวน้ำหอมอีกเช่นเคยเลยครับทุกคนซึ่งวันนี้ผมจะมารีวิวน้ำหอมของแบรนด์แบรนด์หนึ่งที่เขาให้การสนับสนุนเรามาโดยต่อเนื่องก็คือแบรนด์ที่ชื่อว่า ALCHEMISTYQUE นะครับทุกคน ALCHEMISTYQUE เนี่ยเป็นแบรนด์น้ำหอมที่ผมมีความรู้สึกว่าเขาตั้งใจที่จะทำน้ำหอมมีความเกรดพรีเมียมให้เราได้สัมผัสว่าน้ำหอมเกรดพรีเมียมมันเป็นยังไงซึ่งในเดือนที่ผ่านมาเนี่ยเขาได้ออกมาทั้งหมด2กลิ่นใหม่ผมจะบอกว่าถ้าคุณชอบน้ำหอมแบรนด์นี้หรืออยากจะดูรีวิวของน้ำหอม ALCHEMISTYQUE เนี่ยคุณสามารถย้อนกลับไปดูในไลฟ์เก่าๆไม่ใช่ไลฟ์เก่าๆวิดีโอเก่าๆผมได้ผมรีวิวเข้ามาทุกกลิ่นนะครับผมสำหรับ2กลิ่นใหม่ที่ผมได้มานะครับผมเป็นกลิ่นที่มีความ แตกต่างกันไหมผมรู้สึกว่ามันเป็นน้ำหอมที่ให้ความรู้สึกความแบบ สดชื่นให้ความรู้สึกความแบบกระปรี้กระเปร่าเป็นกลิ่นที่สามารถใช้ในอากาศร้อนและอากาศฝนตกได้นะครับผมจริงๆก็ใช้ได้ทุกอากาศเลยทุกคนไม่ใช่ว่าอากาศหนาวและน้ำหอมกลิ่นนี้เราบอกว่าเฮ้ยเหมาะกับอากาศร้อนมันจะไม่ออกกลิ่นมันก็ออกทั้งนั้นนะครับผมโอเคสำหรับ2กลิ่นที่ผมจะนำมารีวิวของแบรนด์ ALCHEMISTYQUE นะครับผม2กลิ่นมีชื่อว่า TOWEL Dweller นะครับผมแล้วก็อีกกลิ่นหนึ่งมีชื่อว่า Wild Picnic ครับทุกคนซึ่งถ้าคุณดูจากเสื้อผ้าที่ผมใส่นั้น เฮ้ยเอ๊ะคุณคิดว่าผมจะรีวิวอะไรก่อน ทุกคนเอาจริงนะลุคเนี้ยผมให้ความรู้สึกถึงความแบบว่าเฮ้ยไปปิกนิกเข้าใจมีความว่าไปปิกนิกป่ะมันก็จะมีความแบบว่าแบบกระฉับกระเฉงนิดนึงใส่เสื้อกล้ามแล้วก็มีความแบบว่าผูกอะไรอย่างนี้ซึ่งไม่ใช่หรอกทุกคนคือเห็นช่วงเนี้ยเด็กวัยรุ่น Gen Z เขาเริ่มใช้แบบว่า เครื่องประดับไม่ใช่เครื่องประดับ option ก็คือแบบผ้าผูกคออย่างเงี้ยเราก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยอยากลองผ้าผูกคอเหมือนกันเรารู้สึกว่าเราอยากลองดูส่วนตัวผมมีความรู้สึกว่าแฟชั่นเนี่ยมันมีอายุเนาะคุณอายุเท่าไหร่อะไรเงี้ยก็สามารถที่จะไหลไปตามแฟชั่นได้เอาให้ความเหมาะสมแล้วกันซึ่งพอตัวเองใส่แล้วนั้นมีความรู้สึกถึงความเป็นลูกเสือสามัญรุ่นใหญ่ยังไงก็ไม่รู้นะครับทุกคนโอเค ทุกคนลองจินตนาการลุคนี้นะมีความแบบว่าไปปิกนิกอาจจะแบบถือกระเป๋าสานหรือกระเป๋าอะไรก็ตามทีนะครับผมใส่ชุดประมาณนี้ไปแล้วเราจะเริ่มกันที่กลิ่นที่ชื่อว่า Wild Picnic นะครับทุกคนสำหรับโน้ตของน้ำหอมตัวนี้ครับผมก็จะประกอบไปด้วย Ozonic Note Nettle Love Bergamot Pink Pepper Spearmint Nettle Flower Caraway Seed White Thyme Galbanum Vetiver แล้วก็กลิ่นมัสครับผมซึ่งน้ำหอมกลิ่นนี้เขาได้ให้ความจำกัดความว่าเป็นกลิ่นจำลองการนั่งปิกนิกในป่าพื้นหญ้าต้นสมุนไพรดอกไม้ป่าอากาศปลอดโปร่ง fresh สดชื่นเขียวสมุนไพรผ่อนคลายสะอาดสำหรับราคาของน้ำหอมกลิ่นนี้นะครับ 10 ml 490 บาทและ 50 ml 2,190 บาทถ้าพูดถึงราคาแล้วผมรู้สึกว่าเป็นน้ำหอมที่มีความ niche มันเป็นน้ำหอมที่แบบว่าค่อนข้างที่จะมีราคาเข้ามานิดนึงนะครับผมโอเคสำหรับน้ำหอมตัวนี้จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามาลองกันที่หลังมือด้านซ้ายผมครับ1 2 3นะครับผม Wild Picnic ครับทุกคนปึ้งฟึบ คือถ้าคุณฟังจากชื่อเขาแล้วอ่ะคุณก็จะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันจะรู้สึกการแบบไปปิกนิกในป่าในเขาใช่ไหมเป็นอย่างไรดมครับ ทุกคน คือน้ำหอมกลิ่นนี้ในความรู้สึกผมนะ มันเป็นกลิ่นที่ให้ความรู้สึกถึงความที่เรานั่งอยู่ท่ามกลางธรรมชาติทุกคน คือน้ำหอมบางกลิ่นที่บอกว่าตัวเองทำกลิ่นมาแบบ feel แบบท่ามกลางธรรมชาติอะมันอาจจะมีความรู้สึกว่าเป็นธรรมชาติแบบใดธรรมชาติสังเคราะห์บออะไรเงี้ย แต่น้ำหอมตัวเนี้ยมันให้ความรู้สึกถึงความเป็นธรรมชาติจริงทุกคน มันเป็น feel เหมือนกับว่าเราไปปิกนิก ปิกนิกอยู่ตามสวนต่างๆอะไรเงี้ย แต่ไม่ใช่สวนธรรมดา เป็นสวนที่ไม่ได้มีแบบผู้คนบุกเวกโวยวาย เป็นสวนที่มีความ private นิดนึงอ่ะ มีความ privacy มีความให้ความรู้สึกถึงความแบบว่า ทุ่งหญ้าเขียวขจีทุกคนกล่าวก็คือน้ำหอมตัวนี้มันเปิดตัวมาได้กลิ่นที่ให้ความรู้สึกถึงความเป็นแบบว่า มีความเขียวขจี มีความเขียวๆของกลิ่น แต่เป็นความเขียวที่มาแบบละมุนตุ้น เป็นกลิ่นของแบบ ทุ่งหญ้าลำเนาไพรคุณจะรู้สึกถึงความเป็นแบบว่า ธรรมชาติรอบกาย และมีความรู้สึกถึงความเป็นสมุนไพรเล็กๆ ตีเข้ามาในรูจมูกทุกคน มันทำให้ความรู้สึกความเป็นแบบความสดชื่น ความกระปรี้กระเปร่า ความสวยงาม ความรู้สึกถึงความแบบผ่อนคลายในชีวิตฉีดน้ำหอมตัวนี้ไปคุณรู้สึกถึงความผ่อนคลายอย่างแน่นอน ชัดเจนมาก และด้วยความที่มันมีกลิ่นของ oceanic note อ่ะ มันจะให้ความรู้สึกถึงความว่า เป็นอากาศที่บริสุทธิ์ทุกคน คุณกำลังดื่มด่ำกับบรรยากาศแห่งความสุขนะครับผม เป็นกลิ่นที่ให้ความรู้สึกประมาณนั้น ความเขียวนะน้ำหอมตัวนี้นะ ผมว่ามันเป็นกลิ่นความเขียวที่มากับกลิ่นของสมุนไพร สมุนไพรเย็นๆ สมุนไพรหอมๆ กลิ่นเขียวที่มีความสบาย กลิ่นเขียวที่มีความ comfort กลิ่นเขียวที่ให้ความรู้สึกสดชื่นกระปรี้กระเปร่า เป็นกระปรี้กระเปร่ายามเช้าที่คุณตื่นขึ้นมาแล้วแบบเจอกับอากาศแบบที่พูดไปเลยอะอากาศดีมากๆครับผมน้ำหอมตัวนี้ใช้ไปทำอะไรได้บ้าง ส่วนตัวผมรู้สึกว่าเป็นน้ำหอมที่สามารถเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันได้หลากหลายสถานการณ์มากทุกคน คุณสามารถใช้น้ำหอมตัวนี้ไปเรียนได้ ไปทำงานได้ ไปดูหนังไปเดินเล่นกับเพื่อนได้ ใช้ไปเที่ยวกลางคืนได้ไหม ผมว่าสามารถใช้ทุกคน คือกลิ่นแบบนี้ตอนแรกอะผมมีความรู้สึกว่า มันจะเบาไปหรือเปล่า พูดเลยนะ สิ่งที่บอกไปในตอนแรกเมื่อกี้เนี่ย คุณจะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันเบาไปหรือเปล่า มันไม่ได้เบาไปทุกคน ยิ่งช่วงโน้ตหลังๆเขาอ่ะเขาจะเริ่มมีความมัสมากขึ้น มีความไม้มากขึ้น ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะถามว่ากลิ่นไม้มันมีตั้งแต่ตอนแรกไหม มันมี แต่ด้วยความที่มันมีความสดชื่น มันมีความ citrus บางอย่าง มันมีความที่รู้สึกถึงความแบบว่าเขียวๆนิดนึงนะครับผม ความเผ็ดของ pink pepper เนี่ย ผมว่ามันก็แอบมีความซ่าๆจางๆมาตั้งแต่ตอนแรกนะ ดังนั้นอ่ะเป็นน้ำหอมที่ค่อนข้างจะมีหลายๆอย่างในกลิ่นทุกคน แต่ทุกอย่างในกลิ่นมันไม่ได้โดดเกินกันไปมาก อาจจะมีโดดบ้างคือมันมีกลิ่นที่ให้ความรู้สึกความแบบเป็นธรรมชาติสูงมาก มีความ green green เขียวๆ ถ้าคุณชอบกลิ่นที่มีความแบบ green green เขียวๆ เป็นธรรมชาติ คุณจะชอบน้ำหอมตัวนี้ คุณใช้น้ำหอมตัวนี้ไปเดทได้อย่างแน่นอน ไปเที่ยวกลางคืนได้ไหม ผมว่าได้ ยิ่งเลาส์หรือผับที่มีความหรูหราไฮโซกลิ่นนี้จะทำให้คุณมีความหรูหราไฮโซ เป็นคนที่มีความเก๋ เป็นคนที่มีความเท่ เป็นคนที่มีความรู้สึกความแบบว่า ถามว่าเซ็กซี่ไหม โอเคมาแต่มีความเผ็ดของความเป็น pink pepper อยู่แต่ถามถึงความเซ็กซี่แบบนั้น ผมรู้สึกว่ามันเป็นความเซ็กซี่ในเชิง สบายๆ เป็นผู้ชายมีกล้าม หรือเป็นผู้หญิงที่มีความแบบ smart casual อยู่ในตัวแต่ในความ smart ในตัวคุณน่ะมันก็มีความแบบ ผ่อนคลายอยู่ในตัวอะไรเงี้ยให้นึกถึงใครดีวะถ้าเป็นผู้หญิงอาจจะนึกถึงคุณแอนทองประสมในเวอร์ชั่นที่แบบว่าไปวิ่งออกกำลังกายอะไรเงี้ยคือมันได้อยู่นะทุกคนมันสามารถเอาไปออกกำลังกายยามเช้าได้เพราะว่าคุณแอนทองประสมเขาก็วิ่งในตอนเช้าออกกำลังกายใน สวนสาธารณะอย่างเงี้ย มันไปในเชิงนะทุกคนด้วยความมันชื่อ Wild Picnic มันมีความเขียวอยู่แล้วมันมีความขจีแล้วมันมีความอะไรเงี้ยคุณสามารถสเปรย์น้ำหอมตัวนี้ไปวิ่งได้เอาในปริมาณที่พอเหมาะพอดีไม่ใช่วิ่งแล้วมึงถมไปมา20สเปรย์ตายเหมือนกันอันนี้พูดตามตรงอันนี้ไม่ได้หมายถึงว่าน้ำหอมตัวนี้เบิ้ลสเปรย์แล้วเวียนหัวนะทุกอันบนโลกใบนี้ทุกคนอย่าไปฉีด ถมจนเกินไปเอาแบบพอดีผมว่าน้ำหอมกลิ่นนี้นะไหล่สองข้างอกหลัง คุณจะได้กลิ่นน้ำหอมตัวนี้ทั้งวันการกระจายตัวแบบนี้นะครับผมเป็นน้ำหอมที่มีความกระจายตัวดีมากแต่เป็นการกระจายตัวที่ มีความหรูหรามีความดูดีเป็นการกระจายตัวที่ตะโกนไหม ผมคิดว่าน้ำหอมเซตเนี้ยของ ALCHEMISTYQUE อ่ะ มันมีความตะโกนนิดนึงเป็นน้ำหอมที่มีการตะโกนนะครับผมตะโกนทั้งสองกลิ่นเลยที่จะพูดวันนี้แต่เป็นความตะโกนที่หรูหราดูดีดูแพงไม่ใช่เป็นความแบบตะโกนซีซัวประมาณนี้นะครับผมแล้วก็สามารถใช้ในเชิงทางการได้คุณสามารถใส่สูทกับน้ำหอมตัวนี้ได้ไหม ได้ทั้งสูทสี ผมว่าน่าจะเหมาะสำหรับสูทสีอ่อนมากกว่าสีครีมสีน้ำตาลสีเขียวอะไรเงี้ยหรือสีแบบที่ออกไปในเชิงธรรมชาติ earth tone หน่อยน้ำหอมตัวนี้จะส่งเสริมเสื้อผ้าตัวนั้นแฟชั่นของคุณให้ดูดีขึ้นมาได้หรือถ้าคุณใส่เสื้อกล้ามแบบเนี้ย ใส่กับกางเกงยีนหรือก็ตามที่ไปเดทในที่ที่แบบว่า ด้วยความที่มันชื่อ Wild Picnic อะผมก็คิดว่าคุณน่าจะจินตนาการออกเนาะไปเดทในสวนสาธารณะคู่ของคุณเป็นคนที่ว่าเฮ้ยชอบสวนสาธารณะหรือคุณเป็นประเภทที่ว่าชอบปีนเขาทุกคนอีตัวเนี้ยมันจะไม่ทำให้ธรรมชาติการปีนเขาของคุณรู้สึกว่าเฮ้ยได้กลิ่นวานิลาตอนที่ไปปีนเขาอะไรเงี้ยมันก็ไปด้วยกันไม่ได้ว่าสั้นนะครับผมแต่ตัวเนี้ยมันจะทำให้ทุกอย่างมันดูแบบ มีความเข้ากันสายปีนเขาสายไปดูภูเขาไปนอนบนภูเขาไปนอนบนภูอย่างเงี้ยน่าจะชอบน้ำหอมตัวนี้ได้ไม่ยากนะครับผมแล้วก็เป็นน้ำหอมที่ติดทนมากติดทนระดับที่ว่าผมว่า AlchemistYque ทั้ง2กลิ่นในวันนี้นะ8ชั่วโมงเป็นต้นไปไม่โกหกอันนี้คือเรื่องจริงทุกคน ยิ่งถ้าคุณฉีดโดนเสื้อนะพูดเลยนะฉีดตอนเช้าตอนเย็นเอาไปเสื้อไปแบบใส่ในถังซักผ้ายังไงก็ได้กลิ่นนะครับผมนี่คือโดยรวมของน้ำหอมตัวนี้ที่ชื่อว่า Wild Picnic ถ้าคุณชอบกลิ่นที่ให้ความรู้สึกความเป็นธรรมชาติติด green green เขียวๆมีสมุนไพรมากลั้วด้วยน้ำหอมตัวนี้จะตอบโจทย์มากให้ความรู้สึกความอารมณ์ดีอารมณ์แบบ มีความสุขในชีวิตประมาณนี้ทุกคนใครชอบสายปีนเขาไปเที่ยวไปเดินเล่นกับเพื่อนไปเดทแล้วหวังว่าคู่รักของคุณจะรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่มีความแบบน่าไว้ใจเป็นคนที่คุยด้วยได้เป็นคนที่สามารถฝากชีวิตด้วยได้อะ Wild Picnic ตัวนี้ตอบโจทย์ครับเป็นอีกกลิ่นหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าผมชอบและช่วงนี้ผมใช้บ่อยมากๆเพราะผมมีความรู้สึกว่ามันเหมาะกับอากาศในช่วงฝนตกทุกคนฝนตกแล้วคุณไปเดินสวนสาธารณะฝนตกแล้วไปเดินสาธารณะไหมฝนหยุดตกแล้วไปเดินในสวนสาธารณะแล้วฉีดหอมกลิ่นนี้ไปนะมันจะส่งเสริมให้ทุกอย่างดูสว่างไสวดู happy ไปหมดทุกอย่างครับสำหรับกลิ่นต่อไปนะครับผมกลิ่นต่อไปมีชื่อว่า Alchemystiques Towel Dweller นะครับผมน่าจะอ่านแบบนี้ถ้าอ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะครับผมสำหรับ packaging ผมว่าดูดีนะนี่คือขนาด 10 ml นะครับผมจะเป็นประมาณนี้ทุกคน packaging ดูดีอ่ะแล้วก็สามารถหย่อนลงในกระเป๋าได้โดยที่แบบว่าเราไม่ต้องไปดูแลอะไรมากเขียนเป็นแก้วแบบนี้นะขวดค่อนข้างที่จะหนานะทุกคน แต่ก็ไม่ใช่เอาไปโยนนะครับผม น้ำหอมไม่ได้เอาไปโยนเอาไปใช้นะครับผมโน้ตจะเป็นกลิ่นของ แอลดีไฮด์ซึ่งเขาวงเล็บว่าเป็นแอลดีไฮด์ four type มีหลายแอลดีไฮด์อย่างนี้มากแอลดีไฮด์นี่เป็นกลิ่นของอากาศที่มีความแบบ อากาศบริสุทธิ์จำลองอากาศที่ดีอะไรอย่างนี้เนาะ มีกลิ่นของแอปเปิลกลิ่นแพร orange blossom rose violet olibanum แล้วก็ rowdy musk นะครับกลิ่นเหมือนกับซักผ้าใหม่เหรอประมาณนี้นะครับผมซึ่งเขาบอกว่ากลิ่นจำลองผ้าขนหนูสีขาวสะอาดที่ตากอยู่ท่ามกลางสวนผลไม้ดอกไม้และอากาศปลอดโปร่งให้ความสะอาดโปร่งจากแอลดีไฮด์หวานใสจากผลไม้สดชื่นจากดอกไม้และสะอาดจากมัสโทนกลิ่นมีความสดชื่นโปร่งสบายน่ารักสดใส ใช้ง่ายสุภาพใช้ได้ทุกช่วงอายุนะครับผมราคาเท่ากันเลย 10 ml 490 บาทและ 50 ml 2,190 บาทจะเป็นอย่างไรสำหรับกลิ่นที่ชื่อว่า Towel Dweller นะครับผมใช่แปลว่าอ๋อใช่แปลว่าผ้าขนหนูนะครับผม 1 2 3ปึ้ง โอ้ สดชื่นจริง ทุกคน ฉันพูดยังไงดีวะความแตกต่างของสองกลิ่นนี้นะ กลิ่นเมื่อกี้เป็นกลิ่น outdoor ทุกคน Wild Picnic เป็นกลิ่นในเชิง outdoor แต่ไอ้กลิ่นเนี้ย ถามว่า outdoor ไหม มันจะเป็นกลิ่นที่ เข้ามาในบ้านนิดนึงเป็น feel แบบว่าหลังบ้านที่มีความ modern ขึ้นมากลิ่นนี้จะมีความ modern ขึ้นมานิดนึงแต่เป็นความ modern ในทางที่ว่าคุณอาจจะตากผ้าไว้หลังบ้านแล้วกลิ่นของแบบผ้าสะอาดสะอาดกลิ่นผ้าที่มีความหรูหราผ้าที่ผ่านการซักมาอย่างดีใช้น้ำยาปรับผ้านุ่มราคาแพงอ่ะ มันคือน้ำหอมของน้ำหอมตัวนี้ทุกคนซึ่งกลิ่นเนี่ยต้องพูดตามตรงเลยนะ เปิดมาด้วยกลิ่นที่ให้ความรู้สึกถึงความ สดชื่นมีความ fruity มีความเป็นผลไม้มีความที่ให้ความรู้สึกความแบบว่าผลไม้กลั้วมาแต่เป็นผลไม้ที่แบบว่าลอยมาตามลม get ไหมมันไม่ใช่ผลไม้ที่แบบว่าเข้าไปดมอ่ะเป็นกลิ่นผลไม้ที่ลอยมาตามลมแบบวิวแบบเงี้ยผ่านหน้าคุณไปเหมือน feel ว่า คุณเดินไปแบบสักที่หนึ่งแล้วมันมีผลไม้วางตั้งอยู่บนโต๊ะนะครับผม และด้วยความที่มันเป็นกลิ่นของแอปเปิลผมว่าน้ำหอมตัวนี้มันเป็นกลิ่นของแอปเปิลที่มาทั้งแอปเปิลเขียวที่มีความติด citrus แอบเปรี้ยวนิดนึงไม่ได้เปรี้ยวมากและเป็นแอปเปิลแดงมาวางไว้รวมกันแอปเปิลหลากหลายสายพันธุ์วางไว้บนโต๊ะนะครับผมในโต๊ะหลังบ้านซึ่งตากผ้าไว้ด้วยเป็น feel ประมาณนี้ทุกคน เป็นกลิ่นที่ให้ความรู้สึกความแบบพูดตามตรงนะ อันนี้ทางแบรนด์จะโกรธไหมไม่รู้ก็จะขออนุญาตพูดตามตรงให้ FC ของเราให้คนที่ดูช่องเรานะครับผมที่มีอยู่ประมาณจริงๆนึงนะครับผมได้เข้าใจว่ามันเป็นกลิ่นที่ให้ความรู้สึกเป็น feel แบบ diffusion diffuser ใช่ไหมที่แบบราคาแพงทุกคน ให้ความรู้สึกความสดชื่นแบบนั้นเลย เป็นกลิ่นผ้าสะอาดซักเสร็จใหม่ที่ไปตากแล้วงงปะเอางี้เอาใหม่ เป็นกลิ่นเหมือนผ้าที่เอาไปซักซักแล้วไปตากแดดแขวนไว้เพราะกลิ่นมันเริ่มจางลง มันจะมีกลิ่นบางอย่างที่แบบว่า เสื้อที่มันสะอาดหอมได้รับการซักอย่างดีอะแล้วคุณ ดมเสื้อแบบนี้มันจะให้ความรู้สึกแบบนั้น แต่เป็นความรู้สึกที่สดใหม่แบบฉีดเข้าไปเลย get ใช่ไหมมันกลิ่นที่ให้ความรู้สึกความแบบว่าเป็นผ้าสะอาดหอมหรู หรือถ้าอีกนัยหนึ่งอะถ้าเป็นเชิง indoor จริงๆไม่ใช่ outdoor ผมรู้สึกว่าคุณกำลังเดินอยู่ในโรงแรม 5 ดาว ระดับหรูระดับเซเลบเข้าไปพักอะไรเงี้ย แล้วคุณได้กลิ่นของแบบ กลิ่นของโรงแรมหอมๆอ่ะฉันไม่รู้จะอธิบายไงดี ถ้าคุณอยากได้น้ำหอมสักกลิ่นหนึ่งอ่ะที่ให้ความรู้สึกความเป็นโรงแรมชั้นหรูโรงแรม 5 ดาวชั้นเลิศที่เดินเข้าไปแล้วมันจะมีพนักงานคอยต้อนรับเราอย่างดี แล้วก็เราได้รับการ treat จากพนักงานดีมากๆห้องหอม ห้องสะอาด ห้องที่ไม่มีกลิ่นอับ ห้องที่ให้ความรู้สึกอบอวลและมีความสบาย มีผลไม้สดตั้งอยู่บนโต๊ะ มีแอปเปิลอะไรเงี้ย ให้เราได้กลิ่นความใสของแพร มันจะทำให้ความ fruity ของแอปเปิลของแพรอะไรเงี้ย มันตีเข้ามาในจมูกเรา แต่ในความเป็น fruity มันก็มีความสะอาดสะอาดของผ้าที่เพิ่งซักเสร็จใหม่ผ่านการอบมาอย่างดีทำให้เรารู้สึกความแบบ สบายใจรู้ถึงความผ่อนคลายนี่คือน้ำหอมตัวนี้ การกระจายตัวแบบนี้เลย น้ำหอมตัวนี้เป็นน้ำหอมที่ถ้าคุณฟังจากลักษณะกลิ่นมาแล้วคุณจะมีความรู้สึกว่าไอ้กลิ่นผ้าสะอาดสะอาดอย่างเงี้ยมันน่าจะกลิ่นเบาๆใช่ไหมเป็นกลิ่นเบาๆกลิ่นมัดบางๆ no นี่คือกลิ่นของผ้าสะอาดซักใหม่ เป็นผ้าที่มีความแบบหอมดูดีดูแพงในโรงแรมที่มีมวลกลิ่นในระดับหนึ่งอบอวลให้ได้กลิ่นรอบตัวแน่นอน เป็นกลิ่นที่ผมรู้สึกว่าถ้าคุณอยากได้กลิ่นประมาณนี้ซึ่งมันหาได้ยากในน้ำหอมที่ให้ความรู้สึกความเป็นผ้าซักใหม่ ผ้าที่มีความปรับผ้านุ่มมาอย่างดีอ่ะแล้วมันโชว์กลิ่นให้ทุกคนได้กลิ่นอ่ะตัวนี้จะตอบโจทย์มากนะครับผมได้กลิ่นแน่นอนสามารถแบบบ้านทั้งแขนได้กลิ่นแน่นอน ใช้ในงานทางการได้ใส่ชุดหรูหราดูดีดูแพงได้ใส่สูทได้ ใช้ไปเที่ยวเล่นกับเพื่อนได้ ใช้ไปเดินเล่นได้ใส่เสื้อลายการ์ตูนก็ยังสามารถใช้น้ำหอมตัวนี้ได้ เอาจริงนะ Alchemist ทั้งสองกลิ่นทั้ง Wild Picnic ทั้ง Towel Dweller เนี่ยสองกลิ่นนี้คุณสามารถใส่เสื้อลายการ์ตูนได้ทั้งหมดนะครับผมคือเป็นน้ำหอมที่สามารถใช้ได้ทุกสถานการณ์จริงแต่น้ำหอมสองกลิ่นนี้นะครับผมแล้วก็ตัวที่ชื่อว่า Towel Dweller เนี่ย จะมีความหรูหราและใช้ในงานทางการได้มากกว่า ข้อดีของมันก็คือถ้าคุณอยากได้น้ำหอมสักกลิ่นหนึ่งที่มีความรู้สึกความแบบว่าผ้าซักใหม่หรูหราดูดีดูแพงเป็นมัสที่มีความสะอาด เป็นมัสที่มีความแบบว่า เหมือนกับคุณเพิ่งซักผ้าใหม่จริงๆอ่ะมันอาจจะมีความรู้สึกถึงความเป็นแบบว่า diffusion diffuser อะไรนิดหน่อย แต่ว่ามันก็แลกมากับด้วยความที่มันติดทนมากทุกคน น้ำหอมตัวนี้นะ ผมว่าเกิน 8 ชั่วโมงขึ้นไป เป็นน้ำหอมที่ผมฉีดทีไรฉีดทีเดียวแม่งเอาอยู่เช้าจะหลุดเย็นอ่ะ ยังไงก็ยังได้กลิ่นแม้กระทั่งบนผิวก็ยังจะได้กลิ่นนะครับผม เนี่ยชัดเจนมากหอมมากเป็นกลิ่นที่มีความรู้สึกว่าหรูหราดูดีดูแพงนะครับผมน้ำหอม2กลิ่นนี้นะ คุณสามารถซื้อได้ทั้งคู่เลยเพราะว่ามันมีความแตกต่างกันของทั้งคู่ ถามว่าน้ำหอม2กลิ่นนี้คุณสามารถมีทั้งคู่ได้ไหมผมพูดไปตั้งแต่แรกแล้วว่า คุณสามารถมีได้ทั้ง2กลิ่นทุกคนปิกนิกเอาไว้ outdoor Dweller เอาไว้สำหรับ indoor ประมาณนี้นะครับผมหอมและทุกอย่างตอนนี้ที่ยังไม่พูดให้ฟังเนี่ย ติดทนมากผมกล้าพูดเลยนะว่าถ้าคุณเป็นคนที่น้ำหอมไม่ค่อยติดตัว และอยากได้น้ำหอมที่มีความติดตัว น้ำหอม2กลิ่นเนี้ย เป็นน้ำหอมที่ติดทนบนผิวทั้งคู่ สามารถซื้อไปใช้งานได้แน่นอน รับรองไม่ผิดหวังในเรื่องความติดทนนะครับผมส่วนเรื่องโทนกลิ่นเนี่ยก็ไปเลือกเอา อยากสดชื่น มีความ green green มีความเขียวๆไปเลยครับ Wild Picnics อยากจะมีความรู้สึกถึงความผ้าสะอาด ผ้าหอมๆผ้าเพิ่งซักใหม่ ผ้าเพิ่งแบบ หรือไม่ก็ผ้าเอาไปตากแล้วกลิ่นของผ้ามันโชยขึ้นมาให้ได้กลิ่นอ่ะหอมๆแต่ไม่ใช่กลิ่นอาบนะ Towel Dweller นะครับผมกลิ่นนี้หรูหราดูดีดูแพงแน่นอน นี่ก็คือ 2 กลิ่นใหม่ของ ALCHEMISTYQUE ทุกคนปรบมือครับ ส่วนตัวนะ ผมมีความรู้สึกว่าน้ำหอมของแบรนด์นี้เขาค่อนข้างที่จะใส่ใจในเรื่องของความคุณภาพของน้ำหอม เขาใส่ใจในเรื่องความแบบ เป็นน้ำหอมที่มีความติดหรูในทุกตัว คือไอ้ Wild Picnics อ่ะที่บอกว่ามันมีความแบบว่า outdoor outstanding หรือไม่ outdoor เฉยๆแล้วกันไม่ต้อง outstanding คือมีความ outdoor มีความไปเจอธรรมชาติอ่ะมันก็เป็นธรรมชาติที่มีความหรูหรา ผมบอกเลยนะว่าทั้งสองกลิ่นนี้ซื้อไปแล้วคุณจะไม่ผิดหวัง ยิ่งในเรื่องของความติดทนอ่ะมันติดทนแน่นอน ส่วนจริตในการใช้ก็ไปเลือกเอาว่าคุณชอบแบบไหน ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกด subscribe ช่องผมกำลังใจให้กันและอย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยเราจะได้กลับมาอีกวันนี้ผมแบงค์ไปแล้วนะครับหวังว่าจะชินกันกับลุคที่มีความแบบว่าใส่แว่นอย่างนี้พูดตามตรงทุกคนหลังจากที่เรา ไม่ค่อยอัพคลิปมานานแม่งฉันจะบอกว่า YouTube ใจร้ายอยู่นะมันค่อนข้างที่จะทำให้การมองเห็นของเราน้อยลงนะครับผมแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับผมในเมื่อเขาทำอย่างนั้น เราก็ต้องเริ่มต้นมาค่อยๆอัพคลิปให้บ่อยมากขึ้นนะครับผมก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปของผมแล้วก็ยังคงติดตามกันอยู่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมสนับสนุนกันต่อไปนะครับผมแล้วก็อย่าลืมที่สำคัญไปช็อปแบรนด์ ALCHEMISTYQUE ได้นะครับผมใน IG ของเขาเขาพร้อมที่จะรับฟังในสิ่งที่คุณต้องการ
A few moments later.
แปลกตาดิ งงดิครับผมก็โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะบอกว่าตอนนี้ ALCHEMISTYQUE นะครับผมทางแบรนด์อ่ะเขาได้เอาน้ำหอมเขาไปใส่ใน Shopee แล้วคุณสามารถเข้าไปช้อปปิ้งในนั้นได้นะครับผมสาเหตุที่ต้องถ่ายขั้นตอนนี้ก็คือแบบว่าตอนที่ถ่ายคลิปไปอ่ะมันถ่ายเสร็จไปแล้ว อันนี้คือคลิปใหม่ล่าสุดเพิ่งถ่ายเพื่อที่จะเอาไปใส่ในคลิปอีกทีหนึ่งครับโอเคอย่าลืมไปช็อปกันนะเดี๋ยวจะใส่ไว้ใน description ครับผมเสียงอาจจะดังนิดนึงเพราะว่ามัน outdoor ครับผม
แล้วก็มีอีกหลายๆกลิ่นที่ผมเคยรีวิวก็ลองเลื่อนลงไปดูนะครับผมวันนี้ผมแม็กไปแล้วนะครับ สวัสดีครับทุกคน บ๊ายบาย